ลาเต้ทุเรียนรสชาติมันเป็นยังไงแล้วมันจะกินได้ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะครับ เมื่อวานได้ทุเรียนบนดอยมาเพื่อน อยากจะลองทำเป็นกาแฟทุเรียนกินดูครับ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงเป็นทุเรียนพื้นเมืองเพื่อน เดี๋ยวลองมาทำดูนะครับ เป็นลาเต้ลาเต้ทุเรียนครับ ส่วนผสมก็นี่เลยครับ ทุเรียน ลาเต้มันต้องมีนม นมสดครับ แล้วก็ทุเรียนครับ อันนี้เป็นทุเรียนพื้นเมืองเพื่อน แล้วก็มีนมข้นหวาน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะใส่ไหม ถ้าทุเรียนมันหวานเราก็ไม่ใส่ครับ แต่ทุเรียนนี่มันหวานอยู่แล้วเพื่อน ทุเรียนพื้นเมือง นมข้นจืด นมข้นจืดครับ แล้วก็กาแฟเป็นเอสเปรสโซ่เพื่อน เอสเปรสโซ่เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร อันนี้ผมใช้เป็นอะไรอาราบิก้าเบนโรบัสต้าครับ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรครับ เอสเปรสโซ่ เดี๋ยวลองมาทำดูกันเลยครับ อันดับแรกนี่ผมจะเอาทุเรียนมาทำเป็นนมก่อนครับเพื่อน เราใช้ประมาณห้าสิบมิลลิลิตรก็ประมาณนี้ครับเพื่อน พอไหมพอไหมพอละ เสร็จแล้วเราก็ใส่นมไปอีกห้าสิบมิลลิลิตรครับ นมสดอีกห้าสิบมิลลิลิตรครับ เพื่อความนัวนมจืดสักสักนิดนึงนะเพื่อน อีกหน่อยนะ ครับ นมข้นหวาน ใส่ไหมเพื่อน ผมชอบหวานใส่นิดนึงนิดนึงครับ พอ แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเรามาตีครับ ตีหน่อยให้มันเข้ากันหน่อยครับเพื่อน พอได้แล้วเรามาใส่แก้วเพื่อน เป็นนมทุเรียนครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งเพื่อน ใส่น้ำแข็งครับ ใส่เต็มเลยเพื่อน เราก็เอาเนื้อทุเรียนท็อปหน่อยนึง ครับ เราก็เอาเอสเปรสโซ่ใส่ลงไปให้มันเป็นชั้นครับ เป็น layer ให้มันแยกชั้นหน่อยครับ เพื่ออรรถรสในการกินครับเพื่อน ได้แล้วครับ ลาเต้ทุเรียนครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นไงครับ ครับ ลองชิมดูครับ ลาเต้ทุเรียน เป็นไงเพื่อน อืม รสชาติได้เลยครับเพื่อน อืมรสชาติได้ครับเพื่อน ได้เลยอร่อยเลยครับ ถ้าคนที่ชอบทุเรียนนี่เยี่ยมเลยครับเพื่อน กินเข้ากันดีครับ ไม่ไม่กบกลิ่นกาแฟครับ
โอ้ไม่กบกิน
เออไม่กบกลิ่นกาแฟ แล้วก็หอมทุเรียนมาครับเพื่อน
ไม่กบกิน
รสชาติที่แปลกครับ อร่อยสุดยอดครับเพื่อน อืม โอเคเลยครับ ได้ครับ อร่อยครับ ลาเต้ทุเรียน เยี่ยม เดี๋ยวลองมาให้คนอื่นชิมดูครับเพื่อน ลาเต้ทุเรียน รสชาติเป็นจะได้
พอสมัยเก่าถามบอก
อืม หืม
อร่อยค่ะ หอม
ล่ะ
อร่อย
โอเค อันนี้เป็น ลาเต้ทุเรียนน้อง ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นจะได้
อืม หอมล้ำ
ฮะ
ล้ำหอมหวานเหมาะ
นี่ จะได้
เหมาะ อืม คือคะแนนนี่เต็มสิบอ่ะ
ฮะ
คือคะแนนนี่เต็มสิบอ่ะ
สิบเต็มสิบ โอเค เยี่ยมนะเพื่อน ถ้าคนชอบกินหวานก็เพิ่มนมข้นหวานไหมครับ แต่อันนี้ใช้ความหวานของทุเรียนผมใส่ไปนิดหน่อยก็พอดีครับกลิ่นไม่ตีกันครับกลิ่นทุเรียนชัดเจนกลิ่นกาแฟชัดเจนครับไม่ตีกันครับ ใช้ได้เลยครับเพื่อน ครับถ้าอยากจะทำกาแฟสดกินเองนะครับ หรือว่าอยากจะลองทำเมนูใหม่ๆ แบบผมนี่ก็มันจะต้องมีอุปกรณ์ครับนี่เลยครับ เครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่ขนาดเล็กนี่ครับ ราคาไม่แพงครับ มีไว้ใช้ในบ้านครับ สั่งซื้อได้ครับที่ลิงก์ครับ ผมวางลิงก์ไว้นี่ครับ หรือไม่ก็ตรงเลือกซื้อนี่ได้เลยครับ ครับผมสวัสดีครับ